ตัวนี้นะ Ibanez S GSA หกสิบ ครับหนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับ Selector ห้า แก๊กนะครับผมพี่เป็นสิ่งติงคำเดิมหมดนะครับ ตัวอย่างคันโยกมีนะครับ เดี๋ยวผมใส่คันโยกให้เลย เดี๋ยวก่อนเนี่ย โอเคนะครับผม โอเคนะครับผมตามนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเสียงคร่าวๆดู ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะ ตัว bridge นะครับก็จะเป็น hum แรงอยู่แล้วนะครับผมแรงมาก นี่ครับ จะจูนสายสักครู่นะ โอเค volume นะครับ นี่นะ โทนนะโทน นี่ครับโทน โอเค คันโยกยกได้ปกตินะ เซตให้แล้วนะครับ เซตคันโยกให้แล้วนะครับ นี่ ต่อมาแก๊ก bridge ผสม middle ผสมเอ่อผสม middle นะ ก็คือแบบจะไม่จี่นะครับ เพราะว่าใช้เป็นระบบแบบ hum tethering ก็คือตัวนี้ผสมกับตัวนี้นะครับ ก็คือเหมือนเหมือนปกติเนี่ยจะเป็นถ้าแก๊กผสมเนี่ยแก๊กผสมเนี่ยจะเป็น bridge คู่ผสมกับ single coil มันจะจี่แต่นี่เวลาต่อวงจรต่อแบบพิเศษนะครับ ต่อแบบให้ซิงผสมกับซิงมาเลยไม่จี่ครับเงียบเลย นี่ครับเสียงก็ค่อนข้างสวย อ่า middle ตัวเดียวนะครับ ก็จะมีเสียงจี่เบาๆปกตินะครับ ของกีตาร์ single coil นะ จี่เบาๆ แต่เสียงก็จะใสเลยนะ อ่าแก๊ก middle ผสมกับ neck ครับก็จะไม่จี่นะครับ เป็น hum tethering bridge อ่า middle ผสมกับ neck เป็น single coil คู่ผสมกันก็จะไม่จี่ อ่ะก็จะไม่จี่นะต่อ single coil นะครับ ตัวเดียวนะครับ ตัว neck นะ เสียงใสมากครับผมเสียงค่อนข้างใสเหมือนอารมณ์เหมือนเราเล่น Strat นะ ค่อนข้างใสเลยนะ ประมาณนั้นนะ โอเคนะ เดี๋ยวลองเป็นเสียงแตกนะครับ ตัว bridge ก่อนนะ ค่อนข้างแรงเลยนะ ตัวหลังนะ นี่นะ เสียงมันชัดมากครับ มันเป็นลูกๆดีนะครับ ก็คือมันอารมณ์เหมือนว่ามันไม่เบลอร์ นะ มันค่อนข้างนวลดีนะ ชัดๆดีลองดูนะ นี่ครับ เนี่ย นี่ครับ มันก็จะไม่จี่นะครับ อ่า แต่ถ้าเป็น middle จะจี่นะครับ เป็น single coil นะ ผมลองดูนะ เนี่ยครับ หน้าแก๊ปผสมก็จะไม่จี่ ผสมระหว่าง middle กับ neck ผสมระหว่าง middle กับ bridge ก็จะไม่จี่ bridge พอ bridge ก็จะไม่จี่เลย โอ้คันโยกดีมากครับผม สบายเลยครับ เซ็ตแล้วเล่นจบๆแล้วตัวนี้ โอเค ตอนนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ